โอ้พ่อไปได้มาจากไหนอ่ะ
เจอข้างทาง
ฮะ
เจอข้างทาง
เขามาปล่อยอีกแล้วเหรอ เขามาปล่อยหรือว่ามันหลงมาเอง
เขามาปล่อยมั้งเห็นตัวเดียว
โอ้ยเนาะ
มาเป็นเพื่อน
ตาย เป็น แหล่งเขาเรียกอะไรนะ <laughs> กลายเป็นศูนย์ ดูแลสัตว์เลี้ยงโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามาปล่อยอีกแล้วดูสิ ดูสิ พี่ไผ่ทอง รับลูกอีกตัวนะลูก โอ้ยน่าสงสารดูสิน่ารักจะตายเอามาปล่อยได้ไง
พามันไปไหนอ่ะ
นี่นี่ น่ารักจะตายเอาหนูมาปล่อยได้ไงเนี่ย ตายแล้วไปไป แล้วอยู่กับทองนาคได้ไหมเนี่ยไหนดูซิไหนแม่ดูซิอยู่กับทองนาคได้ไหม ทองนาค หนูเห็นเพื่อนไหมเนี่ยตายแล้ว บ้านสวนกลายเป็นบ้านสัตว์เลี้ยงไปแล้วพี่น้องเอ้ยมานี่ลูกมา มาเร็วมาเร็ว มาอยู่กับทองนาคเนี่ย เนี่ยตัวเท่ากันเลยเนี่ย ตัวเท่ากันเลยนะเนี่ย เอาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันลูก เป็นเพื่อนกันรักกันรักกันรักกันเนาะ รักกันรักกันลูกรักกัน ดูดิความยาวตัวเท่ากันเลยเนี่ย ดูดิ โอ้รักกันลูกรักกันรักกันอยู่ด้วยกันเนี่ย โอ้ยเนาะ ทองนาคอย่าทำพี่เขานะเขาตัวโตกว่านะเนี่ย เขาตัวโตกว่าทองนาคนะ เออ ทองนาคต้องเรียกพี่แล้วเนี่ย ทองนาคต้องเรียกพี่แล้ว ทองนาคต้องเรียกพี่แล้ว ตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่ะ
รับสู่ช่อง แป้งร่ำเจาะกระแสข่าวดังนะครับ พอดีมีผลไม้นะครับ มีผลไม้มา ของ พี่สุรินทร์ นะครับ เป็นผลไม้ของพี่สุรินทร์นะครับ ก็มาถึงแล้ว นะครับ เป็นสวน นะครับ เป็นสวนมังคุดนะครับสวนผลไม้อยู่ทางภาคใต้นะครับ ทางภาคใต้ นะท่านไหน FC ท่านไหนที่บอกว่าอยากได้มังคุดนะครับ เอาไปจำหน่ายต่อหรือ จะ สั่งนะครับ เอาไปทานเองอะไรจากสวนเลยแท้ๆเลยนะครับ ที่ทางสวนจัดส่งมาให้ได้นะครับจะจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับนะก็มาไม่เกิน 3-4 วันนะครับ เพราะว่าผลไม้ต้องส่งมาจากทางใต้นะครับ เป็นของนี่เป็นสวนของพี่สุรินทร์ นะสนใจก็สั่งได้นะครับ 085 654 2221 นะครับ 085 654 2221 ท่านไหนที่สนใจผลไม้นะครับ ก็สั่งได้นะครับ ตอนนี้ที่ออกมาเยอะคือมังคุดนะครับอันนี้พี่สุรินทร์ส่งมาให้ทานนะครับ ผมก็เลยขอโอกาสโปรโมทให้เลย6ส่งมาโอ้เยอะนะน่าจะ 5-6 โลอยู่ไหมเนี่ย
ราชินีผลไม้กินคู่กับทุเรียน
ใช่ท่านไหนที่ทานทุเรียนเยอะๆนะครับท่านไหนที่ทานทุเรียนเยอะๆก็ ทานทุเรียนเยอะก็ทานมังคุดนะครับคิดชื่อไม่ออกท่านที่ทานทุเรียนเยอะๆนะครับมันจะร้อนในให้ทานเสร็จปุ๊บให้ทานมังคุดตามเพราะมังคุดเนี่ยมันจะแก้ร้อนในได้ นะครับ แพ็คมาดีมากนะครับแพ็คมาดีอันนี้ก็ส่งมาจากใต้นะครับกล่องแบบโอ้โหดูดิ ไม่มีบุบบี้นะครับกล่องนี้คือซีลมาดีแพ็คอย่างดีเลย นี่ครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองนะฮะนี่เพิ่งมาถึงค่ำๆนะครับเพราะบริษัทเขาจัดส่งหลายที่โอ้โหลูกใหญ่มาก นี่ครับ ดูดิเปลือกยังเขียวอยู่เลย นี่แต่ว่าสุกแล้วนะครับ มังคุดนะครับเนี่ยสีนี้นะครับเนี่ยสีฉ่ำๆอย่างนี้นะแล้วก็เป็นสีอย่างนี้ทานได้เลย นะอย่างนี้ก็สุกแล้วนะนิ่มแล้วนะครับนี่
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วนะฮะนิ่มๆเนี่ย
ลองชิมดูสิ
แต่ว่าอยากให้มันดีนะถ้าทานนี้มันจะนั่นนิดนึงจะให้มันออกเป็นสีนี้จะอร่อย
ชิมดู สีดำ
สีออกดำๆหน่อย นะครับ อันนี้มันก็อันนี้ออกเป็นสีดำแล้วนะครับนี่เราก็ชิมดูได้เลย นะฮะ ที่ไหนสนใจสั่งได้นะครับ5 โล 6 โลนี้สั่งได้เลยทางภาคจะส่งมาจากสวนโดยตรงโอ้โหเนื้อฉ่ำมาก นะครับ
เนื้อไม่เป็นแก้ว
นี่ครับเนื้อไม่ได้เป็นแก้วนะครับเป็นขาวขุ่นเลยเนื้อไม่เป็นแก้วนะครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อ เห็นไหมครับไม่ได้เป็นแก้วนะครับเนื้อไม่เป็นแก้วแบบเป็นขาวขุ่นนวลเลยเดี๋ยวผมจะชานดู
สวย
หวาน นะครับ นะ ถ้าสีนี้ไม่ต้องถาม <laughs> มังคุดต้องทานสีออกดำๆเงี้ยอร่อย มันจะหวาน นะครับหวานแล้วอมเปรี้ยวนิดหน่อย นะถ้าใครที่บอกว่าไม่ชอบหวานชอบแบบ จี๊ดๆหน่อยก็สีนี้เลยครับนี่ นะสีนี้ก็ทานได้แล้วนะครับสุกแล้วแต่ว่าจะออกเปรี้ยวๆหน่อย นะถ้าจะให้อร่อยก็ต้องเป็นสีแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยดำๆอย่างนี้ สนใจก็สั่งได้นะครับพี่สุรินทร์นะครับ สั่งไปที่สวนผลไม้พี่สุรินทร์ได้เลยนะครับแล้วก็โทร 085 654 2221 0856542221 จะสั่งไปจำหน่ายหรือจะสั่งมาทานเองที่บ้านก็ได้นะครับท่านไหนที่รับปริมาณเยอะๆนะครับนะก็แจ้งคุยกับทางพี่สุรินทร์ได้เลยตามเบอร์ที่ผมแจ้งนะครับนะเป็นเจ้าของสวนมังคุดเลยนะครับท่านที่ทานทุเรียนเยอะๆเลยเนี่ยทานทุเรียนเยอะก็ทานอันนี้ได้หรือทำงานเหนื่อยๆตากแดดจัดๆนะครับนะแล้วก็พักช่วงพักผ่อนก็กินมังคุดสัก 3-4 ลูกเลยนะครับมันจะมีวิตามินซีออกเปรี้ยวอมหวานออกหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับมันจะแก้กระหายแล้วก็แก้เหนื่อยได้ดี นะครับนี่ขนาด4 วันนะครับนี่เปลือกยังเขียวอยู่เลย2 ใบที่ปนมาเนี่ยยังเขียวอยู่เลยนะครับไม่เหี่ยวแห้งนะครับเปลือกยังเขียวอยู่เลยดูครับ นะก็สั่งได้ตามเบอร์ที่ขึ้นนะครับขอบคุณพี่สุรินทร์มากนะครับก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สุนันท์ด้วยนะครับนะสุเทพทองคำนะครับก็ทุเรียนก็ได้รับตั้งแต่วันนั้นแล้วก็เพิ่งจะผ่ากินนะครับเมื่อวานนี้ลืมนะครับเมื่อวานนี้ลืมว่ามีทุเรียนวันนี้ก็เลยผ่ากินรสชาติพอดีเลยกรอบนอกนุ่มในก็ขอบคุณพี่สุนันท์มากนะครับสวัสดีครับ
พี่เผยทองตั้งชื่อลูกว่าอะไรลูกอีกตัวตั้งชื่อว่าอะไรพี่มีโชคเหรอลูก ฮะ ตั้งชื่อว่าพี่มีโชคเนาะ พี่มีโชค พี่มีโชค โอ้ยเนาะแมวน่ารักขนาดนี้เอามาปล่อยได้ไง หลงมาหรือคนเอามาปล่อยก็ไม่รู้นะคะแต่ก็เลี้ยงไว้นั่นแหละเอาเป็นเพื่อนทองนาค แอดชัยไปเจอมาข้างทางตรงหน้าบ้านนะคะ ตรงหน้าบ้านตรงเนี้ย น่าเป็นแมวมาจากหมู่บ้านหรือไม่ก็มาจากวัด เพราะที่วัดนะแมวเยอะ อีกตัวหนึ่งยังไม่คลอดอยู่บนหลังคาน่ะยังไม่คลอดเลยอ่ะถ้าคลอดออกมาก็ไม่รู้จะกี่ตัวนะคะ มามาลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว ไม่ค่อยชินด้วยนะ เข้าบ้านต้องเลี้ยงในบ้านให้มันชินก่อนมามามา ไปแล้วเอาตาจับอะไรแล้วไปแล้ว คอยดูมันนะไม่มีใครอยากเล่นกับทองนาคเลยอ่ะใครมาก็หนีจากทองนาคหมดเลยเขาไม่มีใครเอาทองนาคเลยเนี่ย
ที่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่ใต้นั้นน่ะมันดื้อเกิน
ไม่มี
เนี่ยมีที่เล่นกันเนี่ย ที่ขี้ที่เยี่ยวบ้านกระดาษมาด้วย เล่นกันอยู่นะ อยู่ในนี้นะลูก พากันอยู่ในนี้นะ มีโชคกับทองนาค แล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บลูกเป็นพี่น้องกันลูกพี่น้องกัน ย้ายบ้านย้ายถิ่นให้อยู่ด้วยกันเลย ก็จะได้เล่นกันตามประสาแมวน้อย พี่ไผ่ทองไปอยู่กับน้องไหม ฮะ เข้าไปอยู่กับน้องป่ะพี่ไผ่ทองอ่ะพี่ไผ่ทองไม่เอาเลยพี่ไผ่ทองบอกรำคาญ พี่ไผ่ทองบอกรำคาญทองนาคสุดๆเลย ไม่มีใครต้อนรับทองนาคเลยดื้อเกิน เนี่ยเดี๋ยวนะไปที่เยี่ยวมาด้วย นี่นะคะบ้านของหนูนะคะ เวลาฝนตกฝนสาดหนูก็เข้าไปนอนอยู่ในกล่องฝนมันก็สาดไม่ได้สาดไม่ถึง วิ่งเล่นอยู่ตรงนั้น จุ๊บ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 ลูกพี่น้องกันพี่น้องกัน ตัวผู้นะคะตัวผู้ ก็พอดีแหละถึงเวลาทำหมันก็ไปทำหมันพร้อมกันเลยทำหมันคู่เลยทั้งตัวผู้ตัวเมีย มีของเล่นให้ด้วย แมงวันเข้าไม่ได้ ดีมาก ย้ายบ้านให้แล้วนะคะเพราะว่าอยู่ในครัวไม่ได้ดื้อนะเล็บเกาะโซฟา เจียวโซฟาก็ต้องย้ายให้มาอยู่ตรงนี้ เพราะน้องแข็งแรงแล้วนะคะน้องปลอดภัยแล้วสามารถอยู่ข้างนอกได้ ก็เวลาฝนตกน้องก็เข้าอยู่ในกล่องนะคะเข้าไปอยู่ในกล่อง อ้าวใครได้อยู่บ้านใหม่วะ บ้านใหม่ที่ใหม่ อยู่ด้วยกันนะลูก อย่าทะเลาะกันนะ ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ สำรวจพื้นที่ใหม่สำรวจบ้านใหม่พื้นที่ใหม่ คือให้มันหลบฝนได้เวลาฝนสาดจะไม่โดนอ่ะอันนั้นอ่ะไม่โดนใช่ไหม
อืม
อยู่ด้วยกันนะลูกนะอย่าซนนะ <laughs> เขาลงได้นะเขาลงเป็นนะ ให้เขาอยู่ในนั้นนะคะ อย่าดื้อ ตัวแมวจรที่ได้มาใหม่อ่ะตัวผู้ทองนาคตัวเมียเดี๋ยวทำหมันคู่กันเลยเวลาโตขึ้น จะได้ไม่ออกลูกออกหลานให้แม่ มาแล้วกระโดดลงเป็นนะคะไปเข้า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 ไปแม่ไม่ให้ออก แม่ไม่ให้ออกปิดไว้อย่างดีเลยกันยุงกันแมลงด้วย นะคะ ก็คือมุ้งนี่คืออย่างดีมากเลยมุ้งสองชั้นกันยุงกันแมลงนะคะกันงูก็คือสารพัดเลยปลอดภัยนะคะ คือน้องอยู่ในนี้น้องจะปลอดภัยนะคะทั้งสองเลย แล้วก็ปลอดภัยต่อโซฟาของแม่ด้วยโซฟาแม่ก็จะไม่พังด้วยนะคะ พ่อย้ายของเล่นมาให้ ย้ายของเล่นมาให้กาวมันยังแปะได้ไหมล่ะ ให้เล่นกันอยู่ในนี้ สองตัวบ้านของเขา ก็น้องมนเย็บมุ้งให้อย่างดีเลยนะคะ ทั้งยุงทั้งแมลงนี่เข้าไม่ได้เลย งูก็ยิ่งเข้าไม่ได้เลย ปลอดภัย แล้วก็ฝนเนี่ยสาดด้านข้างได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าข้างบนก็จะมีกล่องสำหรับให้น้องอยู่ในห้อง ฝนก็จะไม่โดนน้องนะคะ ไม่สาดใส่น้อง อ้าว กระโดดเจงเว้ย <laughs> กระโดดลงมาเลย พี่ไผ่ทองเอาไหม เอาไหมสักหลังไหมแบบเนี้ย เอาเปล่า ฮะ พี่ไผ่ทองเอาเปล่าลูก เอาไหม สักหลัง <laughs> พี่ไผ่ทองบอกไม่เอา พี่ไผ่ทองมีหลังใหญ่แล้ว นี่คือบ้านพี่ไผ่ทองเนี่ย หลังนี้คือบ้านพี่ไผ่ทองเลยนะคะ เขาจะนอนประจำอยู่ตรงนี้เลย ตรงเนี้ย
เป็นไงวะ ใส่ยังไงวะ
มันดึงออกไง มันดึงออกปักใหม่ก็ได้ ปักไปลายไหนก็ได้ มันดึงออกเลย เพราะมันเสียบใส่เฉย แต่ไม่หมุนไปลายไหน หมุนไปข้างบนมันก็จะตก หมุนข้าง
นี่แหละมันมุดข้างล่าง
แป้งร่ำไปไหนไอ้เหี้ยก็ ที่อยู่ใหม่ ทองนาค ทองนาคเอ้ย ชอบไหมลูก <laughs> ทองนาคกับมีโชคนะคะ ตั้งชื่อให้น้องมีโชคกับน้องทองนาค ทองนาค อ่ะ หนูอย่าดื้อนะ โอ้ลนลนลน อ่ะ มีน้ำมีอาหารให้เรียบร้อยนะคะ กระบะขับถ่ายทรายขับถ่ายก็มีนะคะ อยู่กันสองตัวนะคะ เนี่ยในบ้านใหม่ อยู่เป็นเพื่อนกันไม่เหงาแล้ว ถ้าไม่มีเพื่อนน่ะ ก็อยู่กับแม่เล่นกับแม่ทั้งวัน ตอนนี้มีเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อน ไม่ต้องเล่นกับแม่ละ เล่นกับแม่ทีไรนี่หนังหนึ่งแม่ไปหมด สวยด้วยนะ แมวตัวใหม่เนี่ย คือ ลักษณะดีขนาดนี้เขาเอามาปล่อยได้ไง หรือมันหลงมาก็ไม่รู้นะคะ หลงมาก็คงไม่ใช่เพราะมันตัวเล็กนิดเดียว น่าจะเอามาปล่อย น่าจะมีคนเอามาปล่อยนะคะ เนี่ย ลักษณะสวยงามด้วยนะคะ ก็คือมีถุงเท้าสีขาว มีถุงเท้าสีขาวครบทั้งสี่ถุงเท้าเลย แล้วก็ หน้าตานี่เหมือนเสือดาวนะคะ หน้าตานี่เหมือนเสือดาวเลย คือลักษณะสวยงามอ่ะ แป้งร่ำมาแล้วหม้อนะ เดี๋ยว ให้แม่แม่ FC ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ คือลักษณะเขาอะหน้าตาน่ะเหมือนเสือดาวเลยนะคะ เหมือนเสือดาวสวยงามหน้าตาสวยแล้วก็มีถุงเท้าสีขาว แล้วก็เป็นแมวสามสีก็คือมี ขาว มีน้ำตาล มีดำนะคะสามสีแล้วก็ลายเหมือนเสือเลยนะคะ ก็คือลักษณะดีน่ารักมากเขาเอามาปล่อยได้ยังไงนะคะอุ้ย ถ้าเป็นน้องมนนะปล่อยไม่ลงนะคะ เนี่ยทิ้งไม่ลงเลย นั่นน่ะดื้อด้วยซนด้วยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ หน้าตาหล่อเหลาเอาการอยู่นะ เนี่ยเอามาปล่อยได้ไงเอาหนูมาปล่อยได้ไงเนาะนะคะมีถุงเท้าสวยงามอ่ะสีขาว นะคะ หน้าก็หน้าดอกสีขาวด้วยนะคะ หน้าตาสีขาว มีจมูกเป็นจุดสีดำนะคะเหมือนน้องเสือดาวเลยนะคะ ไม่เอาไม่ลงไม่ลงพากันอยู่ในนี้ลูก ทองหน้าก็สวยลูกทองหน้าอยู่ในนี้อยู่ในนี้ปิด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  ปิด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 ไม่ให้ออก แม่ไปดูแป้งร่ำก่อนแป้งร่ำเรียกแล้ว อยู่ในนั้นแหละไม่ต้องออก